วันนี้มาดูการก่อสร้างมอเตอร์เวย์บนถนนพระรามที่ 2 กันหน่อยค่ะ แบ่งเป็น 2 ช่วงนะคะ ช่วงแรกบางขุนเทียนเอกชัย ช่วงที่ 2 เอกชัยบ้านแพ้ว ส่วนวันนี้พามาดูช่วงแรกคือบางขุนเทียนเอกชัย เพราะมีข่าวว่าเดือนเมษายน 2568 นี้จะแล้วเสร็จค่ะเขาแบ่งเป็น 3 ตอน ตอน 1 เกือบ 100% ตอน 2 100%แล้ว ส่วนตอน 3 ถนนตรงนี้ 100%ทางขึ้นลงก็ 100%เหลือบริเวณสะพานเอกชัยเล็กน้อย ยังไงคุณผู้ชมรอชมคลิปยาวๆนะคะ เดี๋ยวจะตัดต่อให้ได้ชมกัน วันนี้ให้ชมกันบริเวณนี้ก่อน ตรงนี้เป็นตอน 3 นะคะ มาเดี๋ยวลองหันมาดูด้านตรงนี้กันหน่อย เนี่ยนะคะบรรยากาศถนนสวยมากเลยค่ะ จะเป็น 2 ฝั่งฝั่งละ 3 ช่องจราจรนะคะสำหรับตอน 3 นอกจากการก่อสร้างถนนแล้วนะคะ ตรงนี้คือทางขึ้นลงมหาชัย 1 ค่ะ คือถ้าเรานับจากต้นทางมานะคะ ทางขึ้นลงไปถึงปลายทางบ้านแพ้วเลยจะมี 6 ทางขึ้นลงหรือ 6 ด่าน แต่ว่าถ้าเรานับช่วงที่มีข่าวว่าจะเสร็จเดือนเมษายนนี้ก็คือจากบางขุนเทียนถึงเอกชัยจะมี 2 ทางขึ้นลง คือทางขึ้นลงพันท้ายนรสิงห์และทางขึ้นลงมหาชัย 1 ค่ะ ถ้าก่อสร้างแล้วเสร็จนี่มั่นใจว่าจะเป็นประโยชน์มากๆ แต่ก็ต้องรอตามข่าวนะคะว่าถ้าช่วงแรกคือบางขุนเทียนถึงเอกชัยแล้วเสร็จ จะเปิดทดลองให้ใช้เลยไหมหรือจะต้องรอให้ช่วงเอกชัยบ้านแพ้วเสร็จด้วยเพราะว่าเอกชัยบ้านแพ้วก็จะเสร็จภายในปี 2568 เอาเป็นว่ากดติดตามช่อง My Way Thailand ไว้นะคะ วันนี้จะเก็บภาพบรรยากาศให้หมดเลยจากนั้นเดี๋ยวจะกลับไปตัดต่อ แล้วก็นำข้อมูลเนื้อหาต่างๆ มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ วันนี้มาดูการก่อสร้างมอเตอร์เวย์บนถนนพระรามที่ 2 กันหน่อยค่ะ แบ่งเป็น 2 ช่วงนะคะ ช่วงแรกบางขุนเทียนเอกชัย ช่วงที่ 2 เอกชัยบ้านแพ้ว ส่วนวันนี้พามาดูช่วงแรกคือบางขุนเทียนเอกชัย เพราะมีข่าวว่าเดือนเมษายน 2568 นี้จะแล้วเสร็จค่ะเขาแบ่งเป็น 3 ตอน ตอน 1 เกือบ 100% ตอน 2 100%แล้ว ส่วนตอน 3 ถนนตรงนี้ 100%ทางขึ้นลงก็ 100%เหลือบริเวณสะพานเอกชัยเล็กน้อย ยังไงคุณผู้ชมรอชมคลิปยาวๆนะคะ เดี๋ยวจะตัดต่อให้ได้ชมกัน วันนี้ให้ชมกันบริเวณนี้ก่อน ตรงนี้เป็นตอน 3 นะคะ มาเดี๋ยวลองหันมาดูด้านตรงนี้กันหน่อย เนี่ยนะคะบรรยากาศถนนสวยมากเลยค่ะ จะเป็น 2 ฝั่งฝั่งละ 3 ช่องจราจรนะคะสำหรับตอน 3 นอกจากการก่อสร้างถนนแล้วนะคะ ตรงนี้คือทางขึ้นลงมหาชัย 1 ค่ะ คือถ้าเรานับจากต้นทางมานะคะ ทางขึ้นลงไปถึงปลายทางบ้านแพ้วเลยจะมี 6 ทางขึ้นลงหรือ 6 ด่าน แต่ว่าถ้าเรานับช่วงที่มีข่าวว่าจะเสร็จเดือนเมษายนนี้ก็คือจากบางขุนเทียนถึงเอกชัยจะมี 2 ทางขึ้นลง คือทางขึ้นลงพันท้ายนรสิงห์และทางขึ้นลงมหาชัย 1 ค่ะ ถ้าก่อสร้างแล้วเสร็จนี่มั่นใจว่าจะเป็นประโยชน์มากๆ แต่ก็ต้องรอตามข่าวนะคะว่าถ้าช่วงแรกคือบางขุนเทียนถึงเอกชัยแล้วเสร็จ จะเปิดทดลองให้ใช้เลยไหมหรือจะต้องรอให้ช่วงเอกชัยบ้านแพ้วเสร็จด้วยเพราะว่าเอกชัยบ้านแพ้วก็จะเสร็จภายในปี 2568 เอาเป็นว่ากดติดตามช่อง My Way Thailand ไว้นะคะ วันนี้จะเก็บภาพบรรยากาศให้หมดเลยจากนั้นเดี๋ยวจะกลับไปตัดต่อ แล้วก็นำข้อมูลเนื้อหาต่างๆ มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ